แล้วก็เหมือน เริ่มมีเขาเรียกอะไรเป็นมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก ถ้าบอกว่าไม่นี่ทำทันทีทันทีเลยนะพอบอกไม่ยาปุ๊บทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้เข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับกำลังดูจดจดจ้องจ้องอยู่ว่าเอ้ยเราจะเอาเข้าโรงเรียนตอนแรกคือจริงๆอ่ะมีคิดไว้แล้วว่าจะเข้าโรงเรียนแต่ว่าพอมันมีโควิดเข้ามาเราก็เลยแบบ ก็ยังไงดีอะไรเงี้ย กำลังเบรกไว้ก่อน
อืม
แต่มีโรงเรียนที่เราหมายมั่นปั้นมือไว้แล้วแหละว่าเราจะเอาเข้าอะไรเงี้ยก็เป็นโรงเรียน นานาชาติแถวๆบ้านนั่นแหละครับ
เห็นเหมือนก่อนหน้านี้น้องไม่ค่อยสบาย
ใช่ คือมียาเนี่ยเขา เหมือนเขาชอบ เขาชอบแบบเอามือเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยนู่นนั่นนี่นะตลอดเวลาตอนนั้นเขาเนื่องจากเขาเด็กมากแล้วเขายังไม่ค่อยแบบ ทันทีเลยอ่ะปุ๊บ ก็เลยป่วยง่ายอะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดก็เป็น RSV ครับแล้วก็ตอนนี้ก็เลยพอโควิดระบาดเนี่ยเราเลยไม่เอาลูกออกจากบ้านเลยคือให้อยู่ในบ้านอย่างเดียวคือน้อยมาก แล้วก็จ้องเลยว่าเวลาออกจากบ้านคือจ้องว่าแบบเฮ้ยเอามือจอมจับอะไรเปล่าก็จับปุ๊บเช็ดมือเลยเพราะว่าเหมือนเขาภูมิต้านทานเขาน้อยอะมียาเหมือนเขาเกิดก่อนกำหนดแล้วหลายๆอย่างด้วย
อย่างโรค RSV นี่คือมันเป็นโรคอะไรยังไงคะพี่ต้น
RSV ก็เหมือนเอาจริงก็เหมือนโควิดอะเหมือนปอดลงปอดเหมือนกันปอดอักเสบเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นในเด็กที่มันร้ายแรงอันดับต้นๆเลยคือ
ค่ะอ๋อ ค่ะ
RSV เนี่ยคือถามหมอคือโรคที่ เด็กจะเสียชีวิตมากที่สุดคือ RSV อันดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
แล้วเราเป็นยังไงคะตอนนั้นตกใจไหมที่รู้ว่าลูกเป็น RSV
คือ หมอเก่งมากนะคือคุณหมอก็พอรู้ฟึบคุณหมอก็จับ เซตยาเซตอะไรตู้คือเหมือนตอนเป็นมือเท้าปากเหนื่อยกว่าอันนี้คือแบบ3 วัน รักษาหายแล้ว
อันนี้คือหายขาดไหมคะ RSV หรือว่ามัน
หายขาดครับบางคนคือถ้าเป็น RSV บางคนก็จะมีแบบ ต่อเนื่องเป็นอาการแบบเหมือนเป็นหอบหืดต่ออะไรเงี้ยแต่มียาไม่เป็นนะยังไม่เห็นว่าจะเป็นอะไรเงี้ย
แต่ตอนนั้นก็คือเสี่ยงถ้าไปช้านี่ก็คืออันตรายมากใช่ไหมคะ
อันตรายลงปอดนะครับก็ปอดบวมอ่ะ
โอ
แล้วมันมีโอ้กาสที่จะเป็นอีกไหมคะพี่เติ้ล
ก็มีครับเพราะว่า RSV มันก็เป็นไวรัสอะมันเป็นได้ตลอด
พี่เติ้ลแต่ว่าโควิดอะเวลาเป็นแล้วปอดมันจะแบบไม่หาย100%อะไรเงี้ยแต่ RSV มันหาย100%
หาย100%หาย100%ครับก็คืออย่างที่บอกคือ RSV เนี่ยพอมันเป็นใช่ไหมบางคนในคนไข้บางคนก็จะมีความเรียกว่า หลอดลมเขาจะไวต่ออย่างอื่นคือมันจะเป็นหอบหืดง่ายหลอดลมก็จะปิดเลยอย่างเงี้ย
อาการเขายังไงคะพี่ต้นถึงพาส่งโรงพยาบาลได้ทัน
คือเรื่องของเรื่องตอนนั้นคือจะไปเที่ยวกันก็จะไปหัวหินกันก็ขับรถออกมาแล้วก็คือเลี้ยงออฟฟิศนั่นแหละพี่ก็เลี้ยงออฟฟิศแล้วก็พา ไปทะเลกันอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็กำลัง จะไปขับรถไปก็เห็นมียาแบบ มีไข้มาวันสองวันแล้วเราก็เช็ดตัวแล้วก็ปกติอะไรเงี้ยแต่พอขับรถออกมาแล้วรถมันติดด้วยไงเราก็เห็นลูกเราเอ๊ะมันดูซึมซึมวัดไข้อะ40 องศา
อืม
ก็เลยเฮ้ยไม่ดีแล้วก็เลยเอาเข้าโรงพยาบาลใกล้ๆบ้านก่อน แล้วพอตรวจฟุบก็เป็น RSV ก็เหวอเลยแล้วก็นอนโรงพยาบาลแถวๆบ้านคืนหนึ่งแล้วจากนั้นเราก็ย้ายไปเป็นหมอที่หมอเขาดูแลเขาประจำอยู่ที่สมิติเวชก็ย้ายไปสมิติเวช
แสดงว่าตอนนั้นที่ตรวจเจอ RSV เราคือตกใจใจหาย
ช็อกเลยช็อกเลยคือแบบเครียดมากเลยเอาจริงๆคือแบบ
ร้องไห้ไหมคะ
ก็ไม่ถึงร้องแต่
ภรรยา
คือ RSV อ่ะมันจะมีขั้นตอนหนึ่งคือเคาะต้องเคาะปอดอ่ะ
อืม
โอ้มันทรมานมากเห็นลูกเราแบบ ทรมานมากอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ต้องเคาะปอดแล้วก็ เราไม่ดูเลยไม่ดูเลยไม่อยู่กับแม่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอหลังจากโรงพยาบาลนั้นเนี่ยย้ายมาอีกโรงพยาบาลหนึ่งก็บอกคุณหมอว่าคุณหมอก็บอกว่าเออไม่ต้องเคาะปอดที่นี่เดี๋ยวไม่เอาเคาะปอดเดี๋ยวให้ยาอย่างนี้อะไรเงี้ยก็ดีขึ้นเลย
แม่เขาเป็นห่วงหนักกว่าเราไหมอ่ะ
อืมคือรู้สึกว่าภรรยาจะเข้มแข็งกว่านะ <laughs> เออไม่เป็นสงสารลูกมันตัวเล็กด้วย
อย่างน้องไม่ค่อยแข็งแรงอย่างนี้พี่เติ้ลห่วงไหมคะแบบว่าต้องไปใช้ชีวิต
คือก็ถามคุณหมอนะว่าแบบ คือทำไมเขาป่วยบ่อยอะไรเงี้ยคือคุณหมอเขาก็อธิบายแหละเขาบอกว่าคือโอเคเป็นแล้วก็มันเป็นแล้วมันก็จะค่อยๆสร้างภูมิร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆมันก็ต้องผ่านพ้นช่วงแบบ3
อือฮึ
ปีไปก่อนอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องดูแลใกล้ชิดนิดนึง
ช่วงนี้มี plan ให้เรียนอยู่บ้านเลยไหมคะเป็นแบบ
คือจริง
โฮม
จริงๆตอนแรกอ่ะก็คืออย่างที่บอกนะว่าจะไปเรียนที่โรงเรียนเนี่ย
ค่ะ
แต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะยังไงดีเดี๋ยวก็ต้องคงต้องคุยกันว่ายังไง
แล้วถ้าเกิดว่าแบบ3 ขวบที่แบบต้องไปโรงเรียนแล้วจริงๆแล้วพี่เติ้ลน้องยังไปโรงเรียนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราจะทำยังไง
คือคิดว่าตอนนั้นถึงตอนนั้นน่ะคือถ้า3 ขวบแล้วนะก็น่าจะต้องดันยังไงก็ต้องดันไปให้ได้อะแล้วก็ถ้าป่วยก็รักษาเอา
ค่ะ อ่า
ต้องมีพี่เลี้ยงตามไปประกบน้องที่โรงเรียน
คงไม่ถึงขนาดนั้นแล้วเพราะว่าพี่ก็อยากจะให้เขาได้ใช้ชีวิตปกติของเขามากที่สุดเพราะว่าตัวเขาเองเขาแค่ตัวเล็กแล้วก็ สิ่งเดียวที่มียา ที่คุณคิดว่านะสรุปข้อความจากคุณหมอก็คือว่ามียาเขากินข้าวได้น้อย
ค่ะ
เพราะว่าเขาเหมือนเขากินข้าวแล้วแบบ ไม่ว่าจะอาหารบดหรืออะไรเงี้ยเวลาเขากินเขาจะออกออกจะออกตลอดอย่างเงี้ยเขาก็จะกินเหมือนกินมังสวิรัติชอบกินผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอหลังๆเนี่ยช่วงเดือนเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยพอมีพี่เลี้ยงคนใหม่เข้ามาดูแลเรื่องการกินเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็ดีขึ้น
อืม
กินได้มากขึ้นกินแบบโอ้โหเยอะมากเลยที่พอหลังจากพอมันกินอาหารที่มีประโยชน์อะมันก็จะมีภูมิต้านทานต่อสู้กับโรค
อืม
คือบิยาเขาไม่ได้เป็นแบบป่วยง่าย เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้แบบ ผิดปกติแบบว่าแบบเฮ้ยมันป่วยมันป่วยง่ายเลยนะเพียงแต่ว่าเขาตัวเล็กกว่าคนอื่นเขาก็จะรับเชื้อง่ายกว่าอะไรประมาณ
แต่ใจเขาแข็งแรงไหมคะ
โอ้โหมาก
<laughs>
มากคือแบบ อยู่บ้านนี่คือโลดโผนโจนทะยานปีนป่ายกระโดดลงมาตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ
อะไรที่สั่งห้ามคือทำหมด กระโดดบนเตียงกระโดดบนโต๊ะเก้าอี้อะไรเงี้ย
<laughs> อืม
แต่ก็เธอจะบอกมาแค่เดินชนนิดนึงก็จะ <laughs> ร้องไห้โดนมือ ปิดไฟตอนคืนก็จะป้อมือมียาหายมือมียาหายไปไหน ตลกตลกเป็นแนวนั้น
ค่ะโอเคไหม
แนวนั้น ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ